กล่าวสวัสดีนะครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับเรามาพบกันเป็นประจำแบบนี้สำหรับฟุตบอลมันๆประจำหน้าช่องวันละหนึ่งทีมหน้ากล้องนั่นเองครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับยอมรับสภาพความจริงนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้เหมือนฝันเลยนะเมื่อวานนี้ก็เปิดลังโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแพ้คาบ้านให้กับทางด้านของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับคาบ้านจริงๆนะครับโหหน้าเบิร์ดกระบาลมากๆนะไม่ว่าจะเป็นแนวรับนะครับเกมรุกก็ค่อนข้างที่จะดูฝืดนะครับแถมยังบรูโน่เฟอร์นันเดสมาโดนไล่ออกจากสนามในครึ่งเวลาแรกอีกโหต้องบอกเลยครับโหน่าเห็นใจจริงๆเมื่อวานแฟนผีเนี่ยนะครับแทบจะร้องไห้เมื่อวานนี้ต้องกราบขออภัยครับสำหรับผลงานหน้าช่องนะครับก็นับสี่ไม่ได้เมื่อวานนี้นะครับก็จบไปที่นับสามวันติดนะครับก็วันนี้เดี๋ยวขอแก้ตัวหน่อยสำหรับผลงานหน้าช่องวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับฝากพี่หน่อยแล้วกันนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับกำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยเรื่องสถาบันด้านการเงินนะครับง่ายๆเลยแล้วกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกเข้ามากันได้เลยหรือว่าปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีช่องทางเข้าอยู่สำหรับช่องทาง TikTok นั่นเองครับและเข้ามาวันนี้นะครับหนึ่งใบม่วงเอาเสื้อกีฬาสวยๆนะครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวแล้วกันนะครับและค่ำคืนวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นค่ำคืนวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับสำหรับทางด้านของวันที่สามสิบอ่าสามสิบกันยายนเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นค่ำคืน Monday Night ครับแต่ยังมีโปรแกรมแข่งขันไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนอกกระแสทางด้านของเกมลีกอีกหลายคู่นะครับวันนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกอย่างเนี่ยผมจะวางไว้ในโน้ตครอบครัวเข้าไปแล้วก็กดไปที่โน้ตครอบครัวดูนิดนึงแล้วกันนะครับส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับเราปลดล็อกกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้หนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอมองไปในศึกทางด้านของลาลีกาสเปนเลยแล้วกันนะครับเวลาตีสองตรงครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของทัพเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลอันดับที่หกเกมนี้จะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านลาสพามัสอันดับที่ยี่สิบของตารางนั่นเองครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยผลงานในฤดูกาลนี้ค่อนข้างต่างกันสิ้นเชิงเลยครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างบียาร์เรอัลครับผลงานตอนนี้มีอยู่สิบสี่คะแนนจากการชนะสี่เสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปหนึ่งผลงานเกมล่าสุดครับบียาร์เรอัลก็ถือว่าผลงานดีครับบุกอัดเอสปันยอนไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างด้านลาสพามัสทีมบวยตารางครับตอนนี้มีอยู่สามคะแนนจากการเสมอไหนเสมอกันไปสามแพ้ไปสี่ผลงานล่าสุดยันทางด้านของเรอัลเบติสไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวครับเรามาดูทางด้านของในส่วนสภาพความพร้อมของทีมครับทางด้านของเจ้าถิ่นบียาร์เรอัลครับวันนี้จะขาดทางด้านของกองหลังอย่างฮวนฟอยแล้วก็กองหน้าอย่างเคลาดโมเรโนครับส่วนที่เหลือครับพร้อมลงสนามเต็มระบบครับมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับจะเป็นทางด้านของเอริกบายี่โลแกนคอสตานะครับแนวรับเซกี้กาโดนาแล้วก็มีทางด้านของกีเก้เฟเมเนียนะครับที่จะลงเป็นแนวรับส่วนทางด้านของมิดอาร์มิดฟิลด์แดนกลางครับจะเป็นทางด้านของอิลเลียครับอาโกมาสนะครับซานติโกเมซายานะครับที่จะยืนเป็นแกนหลักและหน้าคู่วันนี้ครับจะเป็นทางด้านของอาโยโซเปเรสครับยืนคู่กับทางด้านของเทียมโมแบลลี่นั่นเองครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้ครับส่วนทางฝั่งทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอันดับที่ยี่สิบของตารางอย่างด้านลาสพามัสนะครับก็ถือว่าสภาพความพร้อมของทีมครับวันนี้จะขาดกองหลังค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมามอมาวินปาร์คนะครับอัตนานะครับยานาไซนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงทางด้านของสกอตแมคเคนนาด้วยนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีทางด้านของนะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับยัสเปอร์ครับซิลเลเซนนะครับแล้วก็แนวรับจะเป็นทางด้านของโลซาด้าควรมาเอ็กช็อตส่วนทางด้านของมิดฟิลด์แดนกลางครับจะเป็นทางด้านของดานิโอครับเอสซูโกนั่นเองครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นอันเบโตครับโมเรโลครับที่จะลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับส่วนคู่นี้เนี่ยสถิติการพบกันในฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าเป็นลาสพามัสที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปกลับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านเนี่ยถล่ม บี แอล ไปแบบขาดลอยถึง สามศูนย์ ส่วนเกมเยือนก็บุกอัด บี แอล ครับไปได้ถึง สอง ประตูต่อหนึ่งครับและก่อนเกมคู่นี้ครับในมุมมองตามเดชยกให้ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับเรือดำน้ำสีเหลืองอย่าง บี แอล ครับกับเงื่อนไขวันนี้จะต้องชนะถึง สอง ประตูครับหนึ่งประตูครับตัวชาไปครึ่งแถบลาตีสวัสดิ์ยกกวนนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจาะลึกไปที่ผลงานในฤดูกาลนี้ครับ บี แอล ผลงานดีมากๆนะครับตลอด เจ็ด เกมที่ผ่านมาทำไป สิบสี่ ประตูนะครับแต่จุดอ่อนของเขาคือเนี่ยคือเกมแนวรับนะเพราะว่าทำไป สิบสี่ ประตูก็จริงครับแต่ก็โดนทำประตูไปถึง สิบสี่ ประตูเช่นกันนะครับอ่าถ้าเราคิดแล้วเนี่ยวันนี้กับกระแสที่ยกมา บี แอล เนี่ยนะครับเป็นการที่แบบว่าเวลาเก็บชัยชนะได้จะเบียดเบียดนะวันนี้มาเจอกับลาสพามาที่กระหายคะแนนมากๆยังไงคู่นี้ขอวัดใจเลยแล้วกันนะครับหนึ่งทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนวันนี้ขอมองไปที่สองมุมครับอย่างด้านลาสพามาเกมนี้นะครับจะบุกไปไม่แพ้ขาดถึงสองประตูอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือฟุตบอลมานะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับชอบจัดขัดสวนและกันส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยหรือว่าปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าอยู่นั่นเองครับและค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ